นี่นะนะอ่ะเอาไหม เอาไหมครับ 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 อืม รู้รวมไม่เอาอีกแล้ว อืม อืมเป็นอะไรลูก หนูไม่ค่อยอยากกินขนมแมเลียแม่เลยนะ แต่ว่าไม่อร่อยถูกใจหนูอ่ะอืม อืม ใช่ไหมครับขนมไม่อร่อยถูกใจใช่ไหมครับ อืม แม่เกาคอให้เกาเกาเกา วันนี้มันหลดไม่กินขนมแมเลียแม่เลยครับ เอฟ ซี อืมสามวันในที่หนูไม่เอาอ่ะหืม ตั้งแต่แม่ก็เปลี่ยนยี่ห้อให้หนูใหม่ได้นะ จะจับเราไหมอ่ะ จริง จุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อืม หนูเป็นอะไรครับไม่เอาขนมแมวเลียนะแม่เลย อืม อืมนอนสบายเลย จิ้มมาเนี่ย จิ้ม เอายื้อขี้เกียจเข้าไป อืม อ๋อให้ค่ะอืม อ่า